มาละโวยมาละวา มาละโวยมาละวา ลูกเด็กเล็กแดงวิ่งแซงเร็วจี ได้ยินเพลงของดีอุตรดิตถ์แววมา
จังหวัดอุตรดิตถ์ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีไหลแพไฟ เทศกาลกินปลา อาหารพื้นถิ่น และของกินต้องห้ามพลาดจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2563 ในวันที่ 4 และ 5 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณท่าน้ำวัดวังแดง ท่าน้ำเทศบาลตำบลตรอน ท่าน้ำอบต.บ้านแก่ง ท่าน้ำเทศบาลตำบลบ้านแก่ง และท่าน้ำวัดหาดสองแคว ซึ่งจัดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมาเป็นปีที่ 22 แล้วค่ะ
เศษห้วยมุน
ภายในงานพบกับขบวนแพไฟเฉลิมพระเกียรติที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการ ตลอดจนพิธีขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหารและสายน้ำน่าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรม พร้อมเดินชม ช็อป สินค้าในตลาดวัฒนธรรมลาวเวียงหาดสองแคว อิ่มอร่อยกับเมนูปลาที่หลากหลาย และอาหารพื้นถิ่น ของกินต้องห้ามพลาดเมื่อได้มาเยือนอุตรดิตถ์
หลวงพ่อทองดำอายุยืนเหลือใจ เราพยาบาล
มาช่วยกันสืบสานรักษาประเพณีไหลแพไฟ และเที่ยวชม ชิม ช็อป แชะ แชร์ ของดีเมืองอุตรดิตถ์ อย่าลืม อย่าพลาดนะคะ
กันไว้พร้อมใจพัฒนา